ซึ่งโรงเรียนมัธยมในจังหวัดนครราชสีมาก็พร้อมที่จะเปิดพื้นที่ให้นักเรียนสามารถแสดงออกทางการเมืองได้นะคะ แต่ว่าจะต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายค่ะ ขณะที่เย็นนี้ค่ะ กลุ่มเยาวชนก็พร้อมที่จะเปิดการชุมนุมครั้งใหญ่อีกครั้งในเย็นนี้บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีค่ะ ผู้สื่อข่าวได้ไปลงพื้นที่สำรวจที่โรงเรียนบุญวัฒนาค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับมัธยมขนาดใหญ่ของจังหวัด ก็พบว่ามีเด็กนักเรียนจับกลุ่มพูดคุยกันเรื่องการเมืองเป็นจำนวนมาก ถึงแม้ว่าที่นี่จะไม่มีการแสดงออกในการยืนชู3นิ้วหน้าเสาธง แต่มีนักเรียนหลายคนค่ะนำโบสีขาวมาผูกเอาไว้ที่ข้อมือแล้วก็กระเป๋านักเรียน เพื่อแสดงออกถึงจุดยืนในการต่อต้านเผด็จการซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะก็มีนักเรียนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาหลายแห่ง ยืนชู3นิ้วหน้าเสาธงมาแล้ว อย่างเช่นที่โรงเรียนสุรนารีค่ะ
ค่ะทางด้านดร.รัตติมาพานิชอนุรักษ์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 31 ก็เปิดเผยว่าภายหลังจากที่มีภาพนักเรียนระดับมัธยมศึกษายืนชู 3 นิ้วหน้าเสาธงหรือว่าตามสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียนทั่วประเทศขณะนี้นะคะก็ทำให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 31 รู้สึกเป็นห่วงกลัวว่าจะมีการแสดงออกเกินเลยกรอบของกฎหมายดังนั้นตนจึงได้ให้ผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดทั้ง 50 แห่งได้ไปทำความเข้าใจนะคะชี้แจงให้นักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนได้รับทราบว่าการแสดงออกทางการเมืองนั้นสามารถทำได้แต่ให้อยู่ในกรอบของกฎหมายที่ไม่ไปกระทบกับสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 31 ไม่เคยห้ามสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองการยืนชู 3 นิ้วหน้าเสาธงก็ไม่ได้ห้ามนะคะแต่ว่าต้องไม่ไปก่อความวุ่นวายกับกิจกรรมของทางโรงเรียนค่ะ
ส่วนกรณีที่เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา ทางสพฐ.ได้มีหนังสือให้ทางโรงเรียนในสังกัด เปิดพื้นที่ให้นักเรียนแสดงออกทางการเมืองได้อย่างเสรี ภายใต้กรอบของกฎหมาย และไม่ให้คนภายนอกเข้ามาร่วมด้วยนั้น ขณะนี้ได้ส่งหนังสือดังกล่าวไปให้โรงเรียนในสังกัดทั้ง 50 แห่งแล้ว ซึ่งก็ยังไม่มีโรงเรียนใดแจ้งมาว่ามีกลุ่มนักเรียน ขอเปิดพื้นที่ใช้การแสดงออกทางการเมืองแต่อย่างใดค่ะแต่ถ้าหากว่ามีกลุ่มนักเรียนขอเปิดพื้นที่ใช้ก็ยินดี และยืนยันว่าทุกโรงเรียนในสังกัดไม่มีการปิดกั้นการแสดงออกทางการเมืองแน่นอนค่ะ
ผู้สื่อข่าวได้รายงานเพิ่มเติมนะคะว่าในเพจโคราชโนเผด็จการค่ะได้มีการเคลื่อนไหวใหญ่อีกครั้งหนึ่งโดยกลุ่มแนวร่วมเยาวชนนิสิตนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาได้โพสต์ข้อความเชิญชวนเยาวชนทั่วทั้งจังหวัดมารวมกลุ่มชุมนุมในกิจกรรมโคราชจะไม่ทนเพื่อแสดงจุดยืนอุดมการณ์ต่อต้านเผด็จการและทวงคืนประชาธิปไตยหยุดคุกคามประชาชนในวันพฤหัสบดีที่ 20 สิงหาคม 2563 ก็คือวันนี้นะคะในช่วงเย็น 17 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาซึ่งนับว่าเป็นการจัดกิจกรรมชุมนุมใหญ่ของกลุ่มเยาวชนโคราชครั้งที่ 2 หลังจากที่ก่อนหน้านั้นค่ะเคยจัดมาแล้วเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งวันนั้นก็มีเยาวชนมาร่วมชุมนุมกันกว่า 1,500 คนค่ะ